นี้เราจะมาเยี่ยมชมสวนกล้วยของพี่สาวแฟนนะคะ ก็จะมีกะเพรา พี่สาวแฟนจะปลูกกะเพราไว้เยอะมากค่ะ นี่จะเป็นของที่พี่สาวปลูกไว้นะคะ กล้วยเยอะมาก งามมากค่ะ ต้นกะเพรา ต้นกล้วยก็งาม ทำไรน่ะ ฮะ
ขึ้นแล้วอ้อมกระดังด้วยเนี่ย
<laughs>
อ้าวกินแก้โควิดแบบว่าทำเป็นน้ำนี่ทำ
นี่ก็จะเป็นพี่สาวแฟน กำลังเก็บกะเพราอยู่เลยค่ะ
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราไปขายนะคะ
ทานกะเพราดีมันร้อนกินแก้โควิดได้นะ <laughs> กะเพราธรรมชาติไม่ได้ฉีดยา
สดมากค่ะ ใบใหญ่
สดดี ผัดกับหมูทานอร่อย
<laughs> ต้นแบบใบเขาจะใหญ่มาก
<laughs> นี่เป็น ใบเล็กอะพันธุ์ไทยพันธุ์ไทย
ปลูกแบบธรรมชาติเลยค่ะ
เป็นพันธุ์ไทยจ้า
กะเพราพันธุ์ไทย ฮะ เออดิ
เนี่ยพันธุ์ไทยสวย
นี่นะคะที่เขา
ใบเล็กถ้าเป็นเกษตรจะใหญ่กว่านี้ค่ะ นี่เป็นพันธุ์ไทยทานแก้โควิดดีนะคะ
งามมาก
ตอนนี้กำลังเริ่มราคาเพิ่งจะเริ่มขึ้น
โอ้
ค่ะเพิ่งจะเริ่ม25 30
ราคาเริ่มขึ้นแล้ว
25 30อยู่แล้วนั่น
ช่วงนี้ก็ทานกันไว้ก็ดีนะคะ
ผัดกับหมูก็กินดีใส่เยอะหน่อยเห็นคนมาซื้อกัน ช่วงนี้ เป็นรองจากกระชายแล้วกระชายก็แก้โควิดได้มีบ้าง
มันมีฤทธิ์ร้อนนะกะเพรา
อันนี้มันมีร้อนมันกินแล้วร้อนแล้ว กินแล้วร่างกายดี
ใช่ ราคาเริ่มขึ้นแล้วตอนนี้ งามมากค่ะ ไปยันนู่นเลย แล้วก็นี่พี่สาวเขาปลูกต้นกล้วยไว้เยอะมาก
ส่วนเราเอง
สวนเองนะคะ งามมาก
ตอนนี้ช่วงโควิดเราต้องไอ้นี่ต้องทำกับข้าวทานเองผัดกะเพรากินบ่อยๆจะอร่อยมาก
ใช่
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
<laughs>
<laughs>
พี่สาวจะกินบ่อย
จะทำเรื่อยๆบอกเลย ทำกินเรื่อยๆไป
ใช่ นี่นะคะ
ไข่กล้วยไข่กล้วย
เราไปดูฝั่งนู้นมั่ง
กล้วยก็ดีคนทานกล้วยก็ร่างกายแข็งแรง
นี่นะคะ เยอะมาก
นี่ก็อยาก
ปีไม่ได้เก็บหรอก เนี่ยร่อนอยู่เนี่ย พอเด็ดเราไม่ได้เก็บหรอก ไม่เอาพี่จำเพราะวันนั้นที่บ้านเก็บมาก็ไม่ได้กิน วันนั้นเก็บมาแช่ตู้เย็นไว้จนเน่าเลย
เยอะมากค่ะงามมากข้างในลมมาก
ไม่เอาอยู่แน่นะ อ้าว เหรอ
ใช้ไม่ได้เหรอ
ไปได้
มาก นี่นะคะ
ต้นกล้วยเยอะ
ข้างในรกป่ะ
นู่นจะต้องไปถ่ายเขาสวนนู้นด้านหลัง
วาย แค่นี้พอ
อีกภาคนึง
นี่ไงนภัน เด็ดไอ้นั่นไว้ไม่ใช่เหรอหัวปี
นู่นไงมันมีอยู่อีกภาคนึงเขาปลูก
ต้องนะ
นู่นน่ะเดินสุดเด็กมาเขาปลูก
ธรรมชาติวันนี้พาพี่อ้อมพาตามหาธรรมชาตินะคะ ลมเย็นมากค่ะ นี่หัวปี พี่ชาวพี่สาว พี่เขยเก็บไว้ หัวปีใหญ่มาก ใหญ่มากค่ะ ดู มาจากมือนะ ใหญ่มากอะ ใหญ่มากค่ะ หัวปีธรรมชาตินะคะ ปลูกแบบธรรมชาติ ไม่มียา ไม่มีอะไรทั้งสิ้น เยอะมาก ข้างหลังก็จะเป็นสวนผักนะคะ อากาศดีมาก ก็จะมีตะไคร้ด้วยนะคะ ตะไคร้แซมไว้ด้วย เยอะมากค่ะ นี่พี่สาวกับพี่เขยปลูกไว้นะคะ ก็จะปลูกกะเพรา แซมไว้ด้วยนะคะ เป็นทางเลย
อ้าวแบม
อะไร
แหมเราจะ
ต้นไม้ธรรมชาติ
อยู่ใน
ต้น กล้วยก็จะออกเยอะนะคะ กล้วยนี่จะมีลูกทุกต้นเลยนะคะ นี่เครือนี้ใหญ่มาก เหมือนเขาจะออกพร้อมกันนะ เครือนี้ยาว มีนกด้วย จะมีทุกต้นเลยนะคะ มีลูก จะมีลูกทุกต้นเลยอ่ะ งามมากอ่ะ ดินเขาดี ธรรมชาติมาก
ได้ฝนกำลังงาม
ใบเขาจะใหญ่
เออ ได้ฝน
เขาได้น้ำฝนเลยค่ะ
ใช่ถ้าไม่ได้น้ำฝนนะ
แย่เลยเนอะ
แย่ แต่ให้มันลายไปทีนะ นี่
แห้งอ่ะ
ลองใหม่ ลายไปเป็นต้น
อ๋อ มันลาย
เออใบลายนี่ก็มีมั่งโคน
อ๋อ
มา
แต่นี้ถือว่าใบใหญ่
เออใบใหญ่ แต่ใบใหญ่ไงมันก็ไม่ใช่เกษตรถ้าเกษตรใหญ่อย่างเงี้ยอ้อม
อ๋อ
นี่ ใบใหญ่ๆแพร่ใหญ่เป็นเออใบใหญ่กว่านี้
เหรอ อืม
เออเก็บ
ฝนมา
จะไปแล้ว
เยอะมากเลยต้นกล้วย
เยอะ
งามเนาะ
ช่างแกปลูกอะ ปลูกเล่นกะเพราโครงกลางไม่โตเลย กล้วยงามก็ได้ย่างเสียย่างอ่ะ
อืม
มันได้กล้วยไม่ได้กะเพรานะ
อืม
แหมเห็นคนทำรักนะจะเบารถมั้งนะ ยิ่งเร่งใหญ่เลยบ้าเปล่าไม่รู้ คนเรามีน้ำใจเห็นคนเยอะต้องเบาหน่อยมีมารยาท
ต้นใหญ่จริงๆเนาะ
ใหญ่ ถ้าต้นใหญ่น้ำหนักดีกิ่งอย่างเงี้ยนะ ถ้ากิ่งเล็กน้ำหนักไม่ดี
อืม
กิ่งเล็กเยอะ
พี่แจมบอกกะเพราเริ่มขึ้นเริ่มได้ราคาแล้ว
ขึ้น25 แต่ก่อน20มาต้องเป็นปีอะ
อืม แสดงว่าคนเริ่มกินกัน
เพิ่งจะเริ่มขึ้นราคาจะขึ้นได้กี่วันไม่รู้นะ
อืม
พอจะขึ้นนะเดี๋ยวมีมาเยอะมันก็ลงฮวบเหมือนแต่กระชายไม่ลงเลย
โห
กระชายมาทั้งตลาดไม่ลง
ขึ้นอย่างเดียว นี่เหรอ
มันน่าจะมีแบบว่าให้ต้มใบกะเพราขิงข่าอะไรรวมเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่
อืม
นั่นแหละมันจะได้
ต้อง
มัน
เชื่อ
ราคาดี
ก็จะมี
คนทำแล้วถ่ายลงไปอะ
กะเพราแดง
วันนั้นคือว่าหม
นี่เป็นกะเพราแดงนะคะ
อถ่ายนะหมอทำถ่าย
จะมีแซมอยู่มั้ง
หมอมหิดลขึ้นใหญ่เลย
กะเพราแดงต้นจะเป็นสีแดง
อืม
หมอมหิดลอะ
จะไม่เหมือนต้นอื่น
มาถ่ายลง
นี่กะเพราขาว
หมอมหิดลไม่ลงเลยเห็นกับแม่พูดนะ
นี่สีแดง
อืม
บอกว่าพอหมอลงเท่านั้นขึ้นปุ๊บ
นี่จะเป็นกะเพราแดงนะคะ แต่ไม่ค่อยมีแล้วตอนนี้ หากินยาก ไป
ไปละ
เก็บเดี๋ยวจะพอแล้ว
เดี๋ยวพอแล้วเดี๋ยวให้ประมาณไม่
เราอยากจะหมดแล้ว
ไป ไปรอที่บ้าน
เราจะไป
นี่นะคะชมสวนกันนะวันนี้ กะเพราเยอะมาก นี่นะคะ เยอะมากอ่ะขึ้นดกมากโดนน้ำพอได้ฝนเขาก็จะขึ้นแบบ เยอะมากอ่ะ ต้นไม้มันจะงามหมด มีทั้งดงกล้วยทั้งดงเลยค่ะ แล้วก็ดงกะเพรา ค่ะงั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ มาชมสวนนะคะ วันนี้สวนกล้วยแล้วก็สวนกะเพรา